สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านขนมปัง5บาทนะคะ ทุกอย่างในร้านทุกเมนูในร้านทุกชิ้นในราคา5บาทนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะมีไส้หลากหลายให้เลือกนะคะ ก็มีไส้เผือกไส้มะพร้าวไส้เนยไส้กรอกแฮมอะไรพวกนี้นะคะ ที่เป็นชิ้นนี่นะคะ ใส่ถุงอย่างดีนะคะ ของดีมีคุณภาพนะคะ ขนมปังนุ่มมากนะคะ ไม่แข็งนะคะ ไม่จกตานะคะเนาะไส้กรอกไส้กรอกไส้ฝอยทอง ทุกไส้ทุกถุงนะคะ นี่ก็จะเป็นไส้ข้าวโพดมายองเนสนะคะ ที่เห็นอยู่นี่เนาะ5บาทเท่านั้นนะคะ5บาทเลือกได้ตามชอบเลยค่ะ มีทุกไส้นะคะ เลือกได้หลากหลายเลยนะคะ ตามที่เราต้องการ5บาททั้งร้านนะคะ เลือกได้ตามชอบเลยนะคะนี่นะคะ โปรโมทเหมือนขายเองเลยนะคะนี่นะคะ ทั้งร้าน5บาทนะคะนี่ มีหมูหยองฝอยทองหมูหยองแฮมอะไรพวกนี้มีหมดนะคะนี่นะคะ5บาทนะคะ5บาททั้งร้านนะคะ ขนมปัง5บาท ก็จะมีแบบเป็นแฮมเบอร์เกอร์ด้วยนะคะนี่นะคะ ก็5บาทเหมือนกันนะคะนี่นะ ทุกอย่างในร้านในราคา5บาทนะคะ ขายถูกๆเลยนะคะ ร้านขนมปัง เป็นร้านที่ขายอยู่ในตลาดนัดดีๆนะคะ อยุธยานะคะ ขายทุกเย็นนะคะ ร้านขนมปัง5บาทนะคะ ทั้งร้านในราคา5บาทนะคะ ทุกชิ้นนะคะ ทุกชิ้น5บาท มีให้เลือกมากกว่า10อย่างนะคะ ในร้านนี่นะคะ จะเป็นขนมปังนุ่ม แล้วก็มีไส้แล้วก็มีหน้าต่างๆ ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะนี่นะคะ สนใจ ก็มาอุดหนุนหรือว่าใครจะรับไปขายต่อก็ได้นะคะ มีเพื่อนๆพี่ๆที่ทำงานโรงงานนะคะ ซื้อแล้วก็ไปขายต่อให้เพื่อนๆที่ทำงานด้วยกันนะคะ จะได้กำไรประมาณชิ้นหนึ่งก็ไปขาย10บาทก็ได้กำไร5บาท ได้กำไรครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะนี่นะคะ ไม่มีบริการส่งออนไลน์หรือว่าส่งไปรษณีย์ใดๆนะคะ มารับซื้อได้สดๆเลยที่ตลาดนะคะนี่นะคะ เยอะแยะมากมายเนาะซื้อกินก็อร่อย ซื้อไปขายต่อก็ได้กำไรนะคะนี่นะคะ มีเอแคร์ด้วยนะคะเอแคร์ก็ลูกละ1บาทนะคะ ขนมเอแคร์เนาะ มีหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ อร่อยถูกใจรับรองไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าชอบขนมปัง5บาท ร้านขนมปัง5บาทเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ร้านนี้ขายอยู่ในตลาดนัดดีๆอยุธยานะคะ แวะมาอุดหนุนก็ได้นะคะ เป็นร้านเล็กๆไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าขายดีขายหมดขายไวนะคะ มีทุกอย่างให้เลือกเลยนะคะ รับไปขายต่อก็ยินดีนะคะนี่นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ